รู้อย่างแล้วทุ่งเสลี่ยมรักษาสัตว์เขาย้ายมาเปิดไหม ตรงข้ามกับปั๊มปตทโดเน่
สำหรับที่ใหม่เราเพิ่มเอ็กซเรย์น้องหมาน้องแมวมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูสถานที่ด้านในกันไป เห็นบอกว่าที่นี่เป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็มีที่พักข้างบนด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยใครนะคะ ที่กำลังมองหาสถานที่ที่เอาไว้ทำงานได้ทำธุรกิจของเราได้ และพักอาศัยอยู่ด้วยกันได้ด้วย ลองไปดูไอเดียข้างในค่ะ
เปิดประตูเข้ามาก็เป็นโซนแรกค่ะ เอาไว้รองรับผู้มาใช้บริการ มีที่ชั่งน้ำหนักน้องหมาน้องแมว แบบคัดกรองประวัติเหมือนซักประวัติอะไรเงี้ย และอีกข้างหนึ่งก็คือจะเป็นมุม pet shop แบบขายสินค้าเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงต่างๆ
มันมีห้องอะไรยังไงบ้างคะพี่หมอ พาหนูไปดูหน่อย
ค่ะ ก็จะมีห้อง
ค่ะ
ห้องตรวจ
ค่ะ
สองห้องใช่ค่ะ
ห้องตรวจ ห้องตรวจหนึ่งห้องตรวจสองใช่ไหมจ๊ะโอ้อันนี้ห้องตรวจแรก
ใช่ค่ะ แต่ก็ ใช่ห้องตรวจหนึ่งห้องตรวจสอง
นี่เป็นห้องตรวจสองนะคะทุกคน ห้องตรวจมีสองห้องหนึ่งก็สอง อันนี้คือ
อันนี้ห้องพักแพทย์แล้วก็ห้องแลบห้องยาค่ะ จะรวมอยู่ในนี้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่คือ แล้วมันมีเชื่อม
โซนหน้าเคาน์เตอร์ได้เวลาจ่ายยา
อ๋อ เพราะว่าอันนี้คือห้องยาใช่ไหมคะ ที่ก่อนจะจ่ายยา
ใช่
ใช่ค่ะ โซนที่จะวางแลบเครื่องตรวจเลือด
ห้องพักแพทย์นั่นเองจ้ะไว้เตรียมยาก่อนนำจ่ายหน้าเคาน์เตอร์
จ้ะ อันนี้จ๊ะ
ห้องเอ็กซเรย์ค่ะ
อ๋อ ห้องเอ็กซเรย์เพิ่มขึ้นมา
สามารถวินิจฉัยได้เลยเนาะ ปกติเราต้องส่งไปเพื่อเอ็กซเรย์ที่อื่น
อันนี้ห้องอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำตัดขน
อ๋อ มีบริการแบบว่า พาน้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ได้
ตรงนี้เนาะ เลิศปวดท้องเนี่ยค่ะ มาใช้บริการสามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได้นะ งั้นลองขอเข้าก่อนนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ
มีห้องน้ำเอาไว้บริการตรงนี้จ้ะ โอ้โห อย่างดีอย่างจึ้ง เขาใช้สุขภัณฑ์อย่างดี สีเรียบเรียบ สะอาดสะอ้านอย่างชอบพาน้องหมาน้องแมวมาหาหมอก็แวะเข้าห้องน้ำตรงนี้กันก่อนได้ ออกมาแล้วอยากรู้อยากเห็นอันนี้ห้องอะไรจ๊ะ มันคือห้องผ่าตัดค่ะทุกคน
กว้างใหญ่เลย สะดวกสบายเลยงานเนี้ยแกแบบมีแบบฟักบัว shower ด้วยบอกว่านะเป็นห้องอาบน้ำไม่ไงไม่รู้อันนี้ห้องอะไรนะจ๊ะ
อันนี้ห้องฝากเลี้ยงค่ะ น้องหมาน้องแมว
อ๋อ
จะมีแยกโซนกัน
สมมติจะเดินทางไปต่างจังหวัด มีน้องมาจะเอามาฝากเลี้ยงสักสามวันเจ็ดวัน
อ่า
รับฝากด้วย
ได้
รับด้วยค่ะ
ขอขอดูข้างในหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ้ รับฝากเลี้ยงน้องหมาน้องแมว เป็นคืนเป็นวันเป็นอะไร
โซน admit ฝากเลี้ยงทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าแยกเป็นห้องแมวคือห้องแรก
อ่า อ่ะ
ห้องนี้ห้องสุนัขค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายเป็นห้องสังเกตอาการสำหรับสัตว์ที่ไม่ได้ทำวัคซีนแล้วมาฝากเลี้ยง
อ่ะ
อันนี้จะเป็นห้องแมวของหมอเอง
โอ้
ใช่สี่ห้าตัวได้ค่ะ
อ๋อ ต้องมีห้องให้เขาด้วย
ใช่
เนาะโอ้
เดี๋ยวมันตื้อ
ยดูแลแมวมาบ้านคนอื่นแล้ว บ้านเราเองก็ต้องมีห้องสำหรับเขาด้วย นี่แล้วก็อันนี้มีกระจก จะได้มองออกไปเห็นโลกภายนอกได้ด้วย ไปเจอมีทรัพย์อนันต์ได้ยังไงจ๊ะพี่หมอ
ดูตามเพจแล้วก็เห็นบ้านแถวๆนี้มีเขาสร้างก็เลยเข้าไปคุยกับเขาอ่าก็รู้จักว่ามีทรัพย์อนันต์
อืม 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 two in one เลย นอนก็ได้ ทำงานก็ได้ อันนี้เป็นโซนส่วนตัว หนูอยาก
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูเป็นไอเดียค่ะ ห้องพักห้องที่นอนเป็นยังไง
ได้ ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เปิดมาปุ๊บ มีกระไดขึ้นชั้นสองทันทีเลย
อืม
ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนที่พักเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะ
โซนห้องครัวเอาไว้ทำกับข้าวไว้นั่งกินข้าว นอกจากห้องทำงานเยอะแล้วห้องครัวยังกว้างขวางอีกแกทั้งที่ทำงานแล้วก็บ้านพักอาศัยแล้วก็มีห้องครัวเอาไว้ทำกินได้อย่างดีเลยจ้ามีที่ดูดควันด้วยแล้วก็มีประตูทะลุออกไปด้านนอก
เป็น
โซนนี้ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดกว้างขวางเอาไว้เก็บของได้อีกเยอะ พื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างอ่ะ และเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนกัน
พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร แล้วก็เป็นสไตล์มินิมอลมูจิ อันนี้คือชั้นสองที่เป็นห้องพักของเราเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ได้
ไปค่ะ
ในขณะที่เดินถ่ายรีวิวไปอะฉันเดินฉันก็คอยมองดูเก็บรายละเอียดไปด้วยนะ งานสร้างบ้านที่นี่เขาเนียบเก็บรายละเอียดดีจริง
สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
พี่หมอพามาดูห้องนอนแรกจ้า กว้างขวางเอาไว้รับแขกก็ได้ แขกไปใครมาต้องชอบอกชอบใจจ้า วางเตียงห้าหกฟุตได้เก็บของสบาย และส่วนห้องนอนที่สองติดกันเลยก็เหมือนกันและจะออกแบบคล้ายๆกันแหละ กว้างขวางโปงล่องสบาย ออกจากห้องนอนสองห้องมาตรงนี้สามารถจะวางทีวีที่จะเป็นมุมฟิตเนสได้ยังดี จะเอาของอะไรมาวางก็ได้อะโซฟาสักตัวก็ยังได้ ในส่วนห้องน้ำส่วนกลางก็ตรงนี้เลยจ้ะ ห้องน้ำสวยแยกโซนเปียกโซนแห้งสไตล์มีทรัพย์อนันต์สีที่จะปูพื้นปูผนังลวดลายแบบไหน สุขภัณฑ์ยังไงก็เลือกเอาได้ สวยมอเจาะ
และอีกห้องนึงที่ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ คือห้อง master ใหญ่ตรงนี้ มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ค่ะ
อีกห้องหนึ่งนี่ก็เก๋เลิศมากๆเลยค่ะพี่หมอพาไปดูข้างใน ดีไซน์ทันสมัยเตียงหกฟุตได้แล้วก็มีเหมือนประตูที่เป็นอุโมงค์ทะลุไปแล้วเป็นห้องแต่งตัวห้องน้ำโซนห้องนอนที่เป็นส่วนตัวจริงๆ
วาง เป็น
มีห้องน้ำในห้องนอนของเจ้าของ แยกโซนเปียกโซนแห้งเหมือนกันจ้ะเปิดรับแสงได้อย่างดีเพราะว่ามีกระจกตรงนี้ออกมาชมลมชมวิวติดม่านหน่อยก็ได้เป็นโซนตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวตรงนี้ก็มอพอเราเดินกลับมาข้างในห้องนอนใช่ไหมยังทะลุไปสูดอากาศหน้าบ้านได้อีกเขามีระเบียงข้างนอกตรงนี้โอ้โหออกแบบได้อย่างจึ้งอย่างเลิศไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคุ้มค่าราคาดีงานละเอียดอย่างดี
จะ เจาะ มีทรัพย์อนันต์สำหรับเราคือดียังไงบ้าง
ให้คำแนะนำดีอะนะคะ
อืม สัญญาเริ่มทำเดือนไหนคะ
เดือนมิถุนายนนะคะ
มิถุนาหกเจ็ดนั่นก็เนี่ย
ค่ะ
เมษาเนี่ยคือเกือบสมบูรณ์แล้วนะเนี่ย
เมษา
เหลือแค่เก็บรายละเอียดงานนิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย ลองเปิดใจ
เอ
<laughs> กับมีทรัพย์อนันต์เขาดูแลดี
อ และใครนะจ๊ะอยู่ทุ่งเสลี่ยมหรืออยู่ใกล้เคียงนะ อยากจะเอาน้องหมาน้องแมวมารักษานะคะ ทุ่งเสลี่ยมรักษาสัตว์ยินดีให้บริการค่ะ เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะเก้าโมงถึงสองทุ่ม
เยื้องๆตรงกันข้ามกับปั๊มปตท
ค่ะ
ทุ่งเสลี่ยมนะฝากมีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นนะคะ บ้านฮวงจุ้ยดีอยู่แล้วดีต้องมีทรัพย์อนันต์แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย